บุจุบุบ็อกกี้
Yeah. Another blue dreams. Let it flow when the lights come on.
แทนไอทราเวลในวันนี้นะครับ มาแล้วนะฮะสัญญากันไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่าเราจะพามาหาร้านพิซซ่าคุณพ่อของเซียนะครับ และตั้งแต่เรามาถึงบีมเห็นไหมก้าวขึ้นมาบันไดขั้นแรกเลยตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลยนะครับ
ว่า อือฮึ
เพราะว่านี้เนี่ยอยู่ชั้น2นะครับก้าวขึ้นมาปุ๊บจะเห็นเลยเหมือนจิตรกรรมฝาผนังเลย ทุกคนสาวๆที่มาที่นี่เนี่ยจะพกปากกาเมจิกมาหนึ่งด้ามครับ แล้วก็เขียนความในใจว่าหนูหลงรักพี่มากพี่น่ารักมากอุ้ยน่าใสจังเลย รวมถึงรูปถ่ายก็พกมาได้นะครับ แล้วก็แปะเข้าไป
เออ
นี่ด้วยด้านหลังด้วยบีม
นี่คือของแฟนคลับสามารถมาแปะฝากได้เลย
ใช่ครับ
ชื่นชอบชื่นชมเอารูปอะไรมาฝากได้เลยเพราะว่าถึงมือเขาแน่นอนโอ้โห
แน่นอน ครับผม
เจ๋งสุดๆไปเลย ร้านนี้นะคะมีชื่อว่ามินซารังอิมจิวชีสพิซซ่าค่ะ
และตอนนี้เราสองคนก็อยู่กับคุณพ่อของเซียแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 안 녕 하 세 요
안 녕 하 세 요
안녕하세 요.
โอ้นะครับ
มันนั่งอยู่กับเซียเลยอะ
วีน่าเราไม้คล้ายกันเหมือนกันนะเนี่ย
อยากจะให้คุณพ่อแนะนำให้ลูกสะใภ้ทานหน่อยนะคะ
아이, 오 케이.
หมันไส้
라우트 발리 피자.
เป็นรสชาติใหม่มีนิว
파스타 가보나라.
แล้วแบบไหนที่เซียจุนซูชอบคะ
오 케이. 아샤 존스. 하. 치킨 바베큐 피자.
โอเคค่ะ คุณพ่อค่ะงั้นเอาอันนี้หนึ่งอันเนาะ
오 케이.
อันนี้หนึ่งอัน
오 케이.
แล้วก็อันนี้หนึ่งอัน
오 케이.
แล้วเอาอันนี้หนึ่งอัน
아.
จุดเด่นที่มันสุดยอดของพิซซ่านี้คืออะไรคะ
밀가루가 전혀 들어가지 않고 순 우리나라 쌀로 만든 피자예요. 그래서 어린아이나 남녀노소 좋아하고 아토피 피부에 있는 사람들도 피자를 즐겨 드실 수가 있습니다.
อ๋อ
จากการที่ผมเนี่ยได้เล่าเรียนนะครับ ภาษาเกาหลีมาร่วม 5-6 วินาทีเนี่ยนะครับ แปลว่าเราใช้แป้งที่ผลิตจากข้าวเกาหลี 100% ทำให้แป้งพิซซ่าที่เรานำมาทำให้น้องๆทานเนี่ยรู้สึกว่าอร่อยที่สุดเลย
เออ ที่ทั่วไปก็จะเป็นแป้งแบบไม่ใช่ข้าวแท้ อันนี้ก็จะดีกว่า โอ้โห
จะเป็น
เก่งจังเลยอะภูมิใจจังเลยอะ
ข้าวเกาหลี 100%
ชิมเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ชิมเลยละกัน
คร
一つになれるよ。大事だと思うほど胸を切なくさせる。いつまでも
อร่อยอย่างที่ไม่เคยอยากจะบอกให้น้องๆชาวไทยทราบเลยทีเดียว
맛이
ไม่ได้ล้อเล่นอร่อยมาก
อร่อยมาก นอกจากพิซซ่าจะอร่อยแล้วเนี่ย ลูกชายยังหล่อน่ารักอีกค่ะ
นึกว่าลูกชายยังอร่อย
青い空と海がきらめき
เข้าถึงลึก Inside Like Family
จะบอกว่าคุณพ่อเขาเป็นกันเองแล้วก็น่ารักแบบสุดๆเลยนะครับ
笑ってるいつの日かこの想いが
มาแล้วนี่คือ chicken barbecue pizza ทำอย่างไรคะ ลูกชายถึงได้ออกมาหน้าตาน่ารักหล่อขนาดนี้คะ
เฮ้ย ไม่ใช่
เอ้า
พ่อให้ถามว่าทำยังไงพิซซ่าถึงได้รสชาติถูกใจถูกปากลูกชาย
อ๋อทำยังไงคะ
트랜스 지방의 원인인 마가린, 팜유, 쇼트닝 등을 빼고 치킨, 훈제된 치킨 순살하고 베이컨, 그다음에 채소 등을 토핑해가지고 치킨 바베큐 소스로 마무리해갖고
โอ้โห
만든 피 자예요.
Chicken Barbecue Plaza เนี่ยนะ พูดถูกเขาไม่ฮาสิ คุณพ่อบอกว่าอะไรที่เป็นไขมันจะคัดออก ไม่ว่าจะเป็นไขมันพวกน้ำมันปาล์มอย่างนี้ ไขมันต่างๆ หรือว่ามาการีนอย่างนี้ ไม่ใส่
ไก่ก็เป็นเนื้อไก่ตรงที่ไม่มีไขมันถึงว่า เสียก็ชอบ เราก็ชอบ ชอบผู้ชายที่ใช่เสีย
濡れた肌が熱いままで Kiss me, touch me 気持ちが打ち寄せる待ち続けたこの季節だから Move on 輝き見つける体中
เดี๋ยวให้คุณพ่อฝากอะไรกับเพื่อนๆน้องๆชาวไทยที่เป็นแฟนคลับของ TVXQ หน่อยดีกว่า
ใช่ก็มาชิงกิ่งกันใหม่ดีกว่าค่ะ
안녕하세요. 여기 태국 분들이 한국에 오시면 시아 팬분들이 저희 가게를 많이 찾아주셨어요. 모두들 건강하게 잘 계신가, 이 화면으로 인사드립니다. 앞으로도 건강하게 잘 지내시고 한국에 오시면 또 들려주세요.
ขออีกคำถามหนึ่งค่ะ เสียมาบ่อยไหมคะคุณพ่อ
Korea, Japan 스케줄이 바빠가지고 한국에 올 시간이 없었는데 요즘 한국 4집 앨범 레코딩 작업 때문에 한국에 있습니다. 그래서 여기 한 일주일 전에 왔었습니다. 스케줄이 좀 바쁘지 않으면 자주 가게 들릴 건데, 팬분들한테 별로 이렇게 인사를 못 드려서 미안하다고 그랬습니다. 모두들 건강하세요.
求め合う心。
ไม่เป็นไรค่ะพวกเราแฟนคลับเข้าใจกันดีค่ะว่าคอนเสิร์ตทัวร์ที่ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเนี่ยงานเยอะมาก แต่คุณพ่อเขาบอกค่ะว่าเพิ่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เอาเป็นว่าคุณพ่อบอกว่าถ้าเกิดมาแล้วไม่เจอเนี่ยก็ขอโทษแทนเดียด้วยเพราะว่างานรัดตัว
พ่อก็บอกว่าขอให้ทุกๆคนเนี่ยที่มาทานที่นี่หรือว่าไม่ได้ทานกันแล้วแต่นะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงกันแล้วกันนะครับ
ใช่
วันนี้ยังไงรายการ iteen ของเรานะครับกริดและบีมต้องขอบคุณมากๆคุณพ่อคร
ขอบคุ
ับ
คำนีด
ณคร
ที่มาแนะ
า
ับ
นำเมนูโปรดของเซียนะครับแห่งทงบังชินกินะครับแล้วก็
ครับ
ใช่ค่ะ
รวมถึงเมนูใหม่ๆในวันนี้แล้วก็พิซซ่ารสชาติขอบอกคำเดียวว่าเจ๋งมากๆนะครับ
เจ๋งมากค่ะ ช่วงหน้า iTrend จะพาไปอัปเดตเทรนด์อะไร เทคโนโลยีเจ๋งขนาดไหน ช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ならここにあるよずっと永遠に Summer Dream。